สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะเข้าสู่รถโรงเรียน First Class ชอบทุกครั้งเวลามีคนกรี๊ดเยอะๆ
แน่นอน
มาโอเคแต่แน่นอนครับสำหรับรถโรงเรียน First Class ของเรานะฮะก็ถือว่าเป็นคลาสพิเศษนะที่ทำให้คุณผู้ชมนะครับได้สัมผัสทั้งเรื่องราวที่ฮาซ่าซึ้งแล้วก็เซอร์ไพรส์กันเลยทีเดียวกับแขกรับเชิญคนดังของเราทั้งแปดคนครับอ่ะแต่ว่าตอนนี้ครับได้เวลาแล้วที่เรานะฮะจะไปอยู่ใกล้ชิดกันเลยดีกว่านะฮะกับเหล่าศิษย์เก่านะฮะคนดังของเรานะฮะทุกๆคนเลยดีกว่านะฮะถ้าเกิดพร้อมแล้วไปพบกับนักเรียนของเราในคลาสวันนี้เลยดีกว่าครับเชิญครับ โอ้ โอ้โห โอ้โห เอาปรบมือดังๆหน่อยแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห
สวัสดีครับ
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 นักเรียนชายคนแรกตุ้ย เอ เอฟ จากโรงเรียนเยนเฮเมโมเรียลตามด้วยศิลปินหนุ่มขาแดนซ์ชินชินวุฒิ พี่ชายหัวโจกจากเทพธุรินเต๋าสมชายไม่แน่จริงไม่มาหรอกสาวสวยจากสงขลานานาไรบีนา หวานใจนายมาริโอจากอัสสัมชัญพาณิชย์กุบกิบ ดีเจสาวจากลาดปลาเค้าพิทยาคมต้นหอม และเด็กเซนต์ยูเซฟคอนแวนต์ซานิ
เราบอกแล้วเจอกันทุกสัปดาห์ต้องมีการตรวจความเรียบร้อย
ใช่ครับ
มีหนึ่งคนครับ ผิดแปลกกว่าเพื่อนเขาเลย
ใช่
งงมากๆใครรู้ตัวก้าวเท้าขึ้นมาข้างหน้าครับ
ไม่อ่ะ
บอกแล้วคนทำผิดเนี่ยจะไม่กล้าก้าวหรอก
ครับผม
ดีนะเรามีผู้คุม
ดีนะ
นี่ไม่ที่แต่งตัวต่างจากคนอื่นนะเพราะว่าคนอื่นเขาใส่ชุดนักเรียนกันคือชุดพละเนี่ยเขาแต่งอย่างนี้อยู่แล้วแต่ว่าที่ดูผิดระเบียบเนี่ยคือคอปกหนึ่งมีการพับแขนนะฮะแล้วก็
เอวสูงเพราะว่าตัวเตี้ยก็เลยต้องใส่เอวสูงให้ดูโปร่ง
ขายาวขายาวแล้วก็พับขาบีบอยอันนี้
อันนี้เป็นฮิปฮอป
ที่น่าจะโดนใจมาริโอตรงนี้
นี่เป็นแบบคล้ายๆนึกว่าตัวเองเป็นแรป
ไหนทำท่าแรปเปอร์คิดว่าแรปเปอร์สุดเนี่ย
ดูดีปะล่ะ
แล้วคือคือผิดระเบียบที่โรงเรียนต้องโดนอะไรบ้าง
ก็โดนตีอะค่ะก็ทุกครั้งถ้าครูเจอก็โดนตีแล้วก็แล้วเขาก็บอกว่าชอบนักใช่ไหมก็เนี่ยแต่งเนี่ยแล้วก็ไปยืนอยู่หน้าเสาธงแล้วคนก็ดูมองไปมองมาอะไรอย่างเงี้ยก็ถ่ายรูป
สนไหมถามว่าสนไหม
ก็ดังดีนะ
เด่นค่ะ
เด่นมากค่ะ
โอเคอ่ะแต่ว่าก็คล้ายๆเป็นวีรกรรมสมัยวัยเรียนแล้วกันนะครับแต่อย่างที่รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าทุกๆสัปดาห์จะต้องมีตัวแทนนักเรียนนะครับที่จะต้องออกมา present นะครับเรื่องราวในวัยเยาว์ของตัวเองวัยเรียนนี่แหละนะครับตามปกติแล้วสัปดาห์ละสองคนแต่ว่าสัปดาห์นี้รบกวนขอเป็นสามคนละกันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องให้คุณกิฟต์นะฮะ คุณนานาแล้วก็พี่ซานีของเราเนี่ยนะครับอยู่ตรงนี้ก่อนกันส่วนท่านที่เหลือนะครับเชิญประจำที่ก่อนเลยนะครับ
มาวันนี้ตัวแทนหน้าชั้นของเรานะก็คือซานินะพี่นานาแล้วก็กุ๊บกิ๊บนั่นเองนะครับไม่งั้นถามที่พี่นานาก่อนแล้วกันนะครับว่าโรงเรียนวรนารีเฉลิมเนี่ยอยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่จังหวัดสงขลาค่ะอำเภอเมืองนะจ๊ะเป็นเด็กในเมือง
เป็นเด็กในเมือง
เป็นโรงเรียนสตรีประจำจังหวัด
กรมทาขาวพราวพรายเป็นสง่า ประทับราวงพักงาม
ลบว่าอยู่สงขลาไป
ครับผม
ลบสิลบพูดเราเอาคำว่าในเมือง
เอาโอเคครับสาธิตครับให้พูดถึงนิยามแล้วกันของความเป็นเด็กเซนโย
นิยามของเด็กเซนโยเหรอคะส่วนใหญ่คนเขาเรียกว่าโรงเรียนแม่ชีเพราะว่าจะเป็นแบบซิสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นเหมือนแบบโรงเรียนคริสต์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเรียกกันโรงเรียนแม่ชีที่มีแต่คนงาม
โอ้โอ้แม่ชีที่มีแต่คน
แม่ชีที่มีแต่คนงาม
แล้วกุ๊บกิ๊บนะฮะสมัยเรียนที่โรงเรียนเป็นไงบ้าง
ก็ดีค่ะก็ไปมาแล้วนี่
ใช่ไปมาแล้วเออไปไปกับรถโรงเรียนวันนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
ก็สนุกสนุกมากค่ะแล้วก็รู้สึกว่าพอได้กลับไปพอเราออกมาใช่ป่ะพอเรากลับไปอีกครั้งรู้สึกเหมือนรักโรงเรียนมากขึ้น
ได้ทราบเรื่องราวกันเบื้องต้นและตอนนี้ไปอยู่ใกล้ชิดกับคลาสของเราดีกว่านะครับอ่ะเชิญครับตรงนี้ครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่คำถามของเราแล้วอ่ามาเลย
ตอบเลยได้ไหมคะ
ยังไม่ได้ถามเลยเอ้ยเอ
อจังหวะดีพี่เต๋าใจเย็นครับพี่เต๋า
จังหวะได้เมื่อกี้จังหวะได้
ครับผม
โอเคเลยนะโอเคเลยใช่ไหม
อ่ะเริ่มต้นนะกับคำถามของเราอย่าลืมว่าทุกๆคะแนนมีค่ามากๆใครที่ตอบได้น้อยที่สุดนะครับเตรียมตัวโดนลงโทษได้เลยมีสามข้อด้วยกันแล้วก็จะเกี่ยวข้องกับสามสาวนี่แหละนะครับอ่ะเริ่มกันที่คำถามแรกพูดถึงเรื่องราวของความน่าอายครับแบบอายเลยทีเดียว
นี่ตอบเลยได้ไหม
โอ้โห
โหรู้เลย
รู้เลย
บอก
เลยบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่คิดไม่ถึงถามว่าใครครับในสามคนนี้เคยโดนคทาตกใส่หัวจนน็อกล้มลงไป
ตอบครับ
เดี๋ยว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 ต่อหน้าคนทั้งโรงเรียนมาแล้วนะฮะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องน่าอายพอสมควรทีเดียวอ่ะทายมาแล้วกันว่าเป็นซานิพี่นานาหรือว่ากุ๊บกิ๊บครับ
ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับยกคำตอบเลยครับ
เฮ้ย
พี่นานา
ซานิไปสาม
ซานิสาม
ทำไมอ่ะหนูเตี้ยเกินกว่าจะเป็นดัมเมเยอร์เหรอทำไม
ไม่แบบนี้แบบนี้อาจจะต้องเป็นแบบเชียร์ลีดเดอร์อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะทำไมไม่ยอมอ่ะทำไม
ถือป้ายอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่คือคือเขาคุยกันเรื่องมัธยมไม่ได้อนุบาลคือถ้าอนุบาลนะ
ชอบชอบชอบ
พี่จะเลือกหนู
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่ตุ้ยครับทำไมถึงตอบพี่นานาครับ
เอ เอฟ เหมือนกันด้วยทำไมถึงไม่เลือกซานิฮะ
น้องผมมันห้าวเกินที่จะไปไปถือกระทงกระทาตีใส่หัวฮะ
ห้าวนิดนึง
อย่าว่าห้าวเกินไป
ครับผม
อ่ะแล้วฝั่งอาพี่เต๋าเนี่ยน่าจะมีมุมคิดดีๆ
ครับ
ผมดูโอ้โห ไม่กล้าตอบอ่ะ
คือถ้าผิด
ลูกเล็กด้วย
ไม่ใช่นี่โอ้โหงานเข้าเลยนะ
ก็ดูจากรูปร่างหน้าตาท่าทางนะครับน่าจะเป็นดัมเมเยอร์
แต่อ๋อก็คือว่าดูจากลุคแล้วเนี่ยมีความเป็นไปได้สูง
มุมมองผู้หญิงอะมุมมองผู้หญิงน่าจะรู้
ในความคิดต้นหอมนะคะ
เฮ้ยทำไมต้องแอบเสียง
คาถาโยนใส่หัวต้นหอมมองที่สมองของคนก่อนเลย
เฮ้ยเฮ้ยยังไงเนี่ย
ใครนะเขาตอบใคร
มานี้
แม่ชี แม่ชีนิ่งๆก่อน
แม่ชีขึ้น
ตลอด
มันต้องเพี้ยนเพี้ยนนิดนึงแหละจากวันนั้นที่คาถาหล่นใส่หัว
คนที่เคยโดนคาถาตกใส่หัวจนน็อกนะฮะต่อหน้าคนทั้งโรงเรียนในงานกีฬาสี
ครับผม
คนนั้นก็คือ หนึ่ง สอง สามครับ
เฮ้ยคนอะไรล้อตัวเองย่อฮอนะย่อมาจากโรงเรียนเยนเฮลเมโมเรียลก็เล่นเป็นยาฮูซะงั้นครับ
โอเคขอแบบ เคลียร์นิดนึงครับวันนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ
คือว่าคุณครูก็ได้เปิดโอกาสเนื่องจากว่า